ข้างในก็ โอเคแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่แผ่น ยาว ตัดแนวยาวบัดนี้ จริงๆผมก็อยากตัดเข้ามุมให้มันพอดีเป๊ะเลยนะกับเสานะท่านแต่ว่ามันตัดยากผมก็เลยตัดแบบนี้เอาพี่น้องเอ้ย เอาแบบนี้เอาเดี๋ยวก็ เข้าเหลี่ยมเข้าอะไรเอา เนาะ เออส่วนคุณพ่อก็กำลัง
มันน่ะ
เออคอยบอกให้เจ้าเทน้ำใส่ไปได้ผ้าเฮ็ดเนาะ
ปูกระเบื้อง
เออ คอยบอกว่าพ่อแล้วพ่อแล้วเทน้ำใส่แล้วมันก็บ่ได้แล้วเนาะ
เออได้คือเก่านะ เออคุณพ่อทำสวยดี อืม เห็นแต่แล้วอยู่ดอก เมื่อนี้นะ
เป็นตาเลย
เออ แต่ว่าเวลาไปปูรับเมาบัดดึงเอ็นเนาะ ดึงเอ็นจับระดับน้ำก่อน
อันนี้อันนี้กันเองนะเจ้าของเอง
อันนี้อันนี้สูตรใหม่สูตรไม่ได้ดึงเอ็น สูตรตีเส้นเอา แล้วก็บ่มีระดับน้ำเอาตามพื้นเดิมเลย พื้นพระเอียงไปไหนก็เอียงตามนั่นเลย <laughs> แต่ว่าแนมด้วยตาเปล่าก็บ่บ่เห็นดอกถ้าเป็นเล่งคักๆมันก็สิเห็นอยู่พี่น้องเอ้ย
คุณไปยืนบนเรื่องเนี่ยมาวันนี้
เออ ถ้าเรามองแบบนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเท่ากันหรือไม่เท่ากัน
คุณไปยืนเบิ่งคุณเนี่ยมาโอ้ย
อืม บุยให้เบิ่งปานนั้นดอกเนาะคุณพ่อเนาะ
แต่ก็ปกติแล้ววะ
เฮ็ดแล้วแล้วก็งามคือเก่า นี่คุณพ่อ
มันคือมีคนเบิ่งกันเลย
ฝีมือนะ อืม อืมปูทีเดียวสองแผ่นเลยบ่
เป็นแผ่นละ
ปูนเบิ่งปูนนี่
อืม
คู่กวงพุ่นน่ะ
อืม เป็นลายนั่นนี่เป็นบาดนี้
นี่ไหนคุณพ่อ มันบ่คือกันบ่
เบิ่งไล่
เห็นอันนึกว่าเอาตามที่เขามาร์กเอาไว้นะ มันบ่บ่ไปน้ำกันบ่
สงสัยไปเทื่อละตารางเมตร
ฮะ มันก็ได้อยู่แล้วนะ
นี่ มาข้างนี้แต่ตัวนี้วนมานี้ตัวนี้เฮียตัวนี้ มันมักเป็นอยู่
อ๋อมันต้องเบิ่งทั้งสองข้าง อ๋อมันมันมันหายตัวนั้นมันหาย โอ้ มันก็สิหายกันหมดแล้วสินะ นี่ท่านสูตรเคาะนะ สูตรนี้ก็ยังใช้ใช้ดีอยู่นะท่านเคาะนี่ ยังเป็นสูตรเก่าอยู่ แต่ว่าสูตรนี้ก็สิเมื่อยในจังน้อย เออปูนก็เต็มคือเก่า สูตรเคาะนี่ปูนก็ล้นคือเก่า แน่นคือกันพี่น้องเอ้ยแล้วแต่มัก สไตล์ของใครของมัน แต่ก่อนผมก็เคาะแบบนี้แหละ เมื่อยเคาะ พอใส่เครื่องแล้วมันติดเครื่องบัดนี้เคาะบ่เป็นเลยบัดนี้ เออ ตรงเป๊ะเออได้การ เส้นตรงกันอยู่พี่น้องเอ้ย อืม อืมตรงแน่บ่ตรงแน่กับบ่เป็นหยัง สวยกว่า
ของสร้างมันตรงของสร้างนะ
เออสวยกว่าที่ผมปูไว้อยู่ดอก งามอยู่พี่น้องเอ้ย
แต่คือคนรับหมอนี่นี่เงียบตรงเขาเจ้านั่น ไม่ได้ของแค่พออยู่ได้
หลับเมา
อันนี้โชว์หน้าบ้านทุกท่าน โชว์หน้าบ้านนี่คุณพ่อเพิ่นลงมือเองเลย หน้าบ้านนี่โชว์ได้บัดนี้ชาวบ้านชาวช่องเขาผ่านไปมาก็เห็นเด้ แต่ในเฮือนนี่ต้องเปิดเบื้องเท่านั้นเออในบ้านมันไม่ค่อยสวยเราเก็บไว้ข้างใน <laughs> ข้างนอกนี่ให้คุณพ่อเพิ่นปูผู้เดียวล้วนๆเลยสิบ่ยุ่งน้ำเลย เดี๋ยวมันสิเสีย
มันเสียน้ำมันน้ำมันคืนดินบุญนะ
อันนี้เป็นบ้านหลังแรกได้ทุกท่านที่มีการปูกระเบื้องด้านหน้า ปูกระเบื้องมุกหน้านะ ปกติเฮาสิบ่เคยปูกระเบื้องมุกมุกหน้าอีกเทื่อมีแต่ในห้อง กับห้องโถงนะ แต่ในกรณีของคุณพ่อนี่บัด หลวงพ่อเนาะหลวงพ่อวัดนะถ้ำป่าสักนะอยู่ลำปางเพิ่นให้ความเมตตานะทุกท่าน
อืม
นี่ยังหรอบ่นี่ แม่นแม่นแล้วบ่
มึงหิน มึงหิน
ปักหินบ่ บ่ทันแตกเนาะ
อืม
นึกว่าแตกเอาออกได้แตก <laughs> เออเคาะนี่ก็เสี่ยงคือกันเด้อพี่น้องเสี่ยงถึกหินแล้วมันสิแตก ถ้ามันมีหินมาแล้วมันสิอยากแตกเลย เออเนียนกริบ สวยงาม ยาแนวเข้าไปในแจวเลย
อืมมึงหินเลย
อืม
โอ้
สงสัยถือบักหินแล้วพี่น้องเอ้ย
แกก
เสียงดังแก๊กรถเมื่อกี้นี่ เคาะบ่ลงแล้วแม่นแท้แหละ ถ้าเป็นเครื่องนี่เวลามีบักหินเนี่ยมันสิบ่แตกเด้ เออถ้าเป็นเอาเครื่อง อัดลงนี่ มันสิอัดบ่ลงแต่กระเบื้องมันจะไม่แตก อัดอย่างใดกระเบื้องก็บ่แตก แต่ถ้าเขาเขาใช้ค้อนเคาะนี่มีโอกาสแตกสูงอยู่เขาว่าถือหินนะ เออ อ่าได้การสวย
รวยแล้ว
อืม
เพียงนี้
ดีแล้วคุณพ่อมาปูเองข้างหน้านะโชว์ต้องสวยๆหน่อยปูด้วยมือ
เอ๊ะเดี๋ยวคู่นึงนี่บ่ไป
ได้การได้การ คุณพ่อน่าจะมีโอกาสเสร็จ เพราะมันสิยากอยู่แถวแรกนี่แหละพี่น้องเอ้ย แถวแรกมันได้ตรงเป๊ะเลยกับแถวสองก็ง่ายบัดนี้มันน่าต้องตามกันไปเรื่อยๆเออ ไหลลุดๆเลยบัดนี้ วัดคุนี่เดี๋ยวพักกินข้าวเที่ยงซะก่อนเนาะ
ครับ
เออ พักกินข้าวกินน้ำซะก่อนได้ อืมสวยงามอยู่ ได้การพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวพักกินข้าวทงข้าวเที่ยงก่อน เดี๋ยวตัวนี้ เอากระสิเหลียวปูนกระสอบหนึ่งนะสิพ่อละมั้งกระสอบหนึ่งนี่ เอาไว้ปูบันได แล้วให้พ่อเฮ็ดบันไดฟังพุ่น กันบ่พ่อค่อยซื้อไหมพี่น้องเอ้ย เออ นี่ ปานนั่นสิผสมหมดเนาะปูนเนาะ <laughs> ปานว่าเฮ็ดไว้ ปานว่าเฮ็ดไว้แบบทันปูนมันสิตายก่อนน่ะแล้ว
บ่หนาเนาะ บ่หนา
เออเฮาบ่ได้ปูหนา
เส้นอยู่ได้ ก็สามเส้น
เออคันช่างเขารับเหมาเขาก็สิปรับระดับสูงพอแล้ว อันนี้เฮาบ่ได้ปรับระดับเฮาเอาตามพื้นเลย นี่ละแบบนี้ละโอเคแล้วนี่น้ำมันจังไหลออกมันจังบ่เข้าเฮือนนี่
ปัญหาเส้นนี่คู่หนึ่งบ่ได้พอได้แผ่นหนึ่ง
นี่ทุกท่านสังเกตดูว่ามันจะนูนเพราะว่าเฮาเฮาบ่อยากให้น้ำมันขังทั้ง ทั้งใน เอ่อฝนตกมานี่สบายนี่น้ำไหลออกข้างเบิดนะไหลออกข้างซ้ายข้างขวาเบิด
ออกขางเลยนะ ออกขางเลยนะ
สบายเลยนี่ เพราะว่าฝนมันสิสาดอยู่แล้ว แล้วก็น้ำสิบ่ไหลเข้าเฮือนเพราะว่าพื้นในบ้านเนี่ยมันจะสูงกว่า
เพราะว่าเขาบริยานนี่เลย เขาบริยานพวกนี้เลยเพราะมันโล่งมา
เออ
โล่งขางเลย
สบายเวลา ฝนตกมาเนี่ยบ่ต้องบ่ต้องยาก น้องเอ้ย
เอาเลยเอาเลยกินแล้ว
เออเอาโอเคคุณพ่อปูสวย สิบปีไม่เคยบายเลย เออลืมอยู่ข้าวนึงว่าหันลืมนิดนึง ตอนนี้เริ่มมันจำได้แล้ว <laughs> ฝีมือใช้ได้อยู่ ไปพักกินข้าวเที่ยงพี่น้องเออบรรยากาศฝนน่าสิมาอยู่ดอก เออ